เรามาพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบง่ายๆกันนะคะ เราเตรียมริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ขนาดความยาว30เซน ส่วนปลายเราจะตัดเป็นแหลมๆนะคะ ทั้งสองด้าน แล้วเรานำมาพับ10เซนนะคะ เรานำมาพับ10เซนทั้ง4เส้นเลย จากนั้นเราก็จะนำมาประสานกันนะคะ โดยการนำเส้นที่1เส้นที่2นะคะ มาสวมลงกับเส้นที่1นะคะ จากนั้นเราก็เอาเส้นที่2นะคะ สวมขึ้นไปด้านบนของเส้นที่2นะคะ โดยการเอาเส้นที่มีลักษณะสั้นนะคะ ไว้ด้านหน้าทุกเส้นเลย ส่วนเส้นที่4นะคะ เราก็จะนำมาคล้องเส้นที่3ส่วนปลายก็จะนำมาสอดในเส้นที่1นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ดีนะคะ ให้ประสานกันกระชับแน่นดี แล้วเราก็จะ นำเหรียญนะคะ พอกระชับแล้วเราก็จะนำเหรียญ สามารถนำเหรียญบาท เหรียญ10 เหรียญ5ได้หมดเลยนะคะ นำเหรียญมา ใส่แล้วจากนั้นเราก็นำส่วน เส้นที่อยู่ด้านบนมีขนาดสั้นกว่านะคะนำมาพับ จากขวาไปซ้ายจากล่างขึ้นบนแล้วก็จากซ้ายไปขวา เส้นที่4นะคะ เราก็จะพับลงมา โดยวิธีการพับลงมาก็จะพับลงมาเสร็จส่วนปลายก็นำมาสอดลง ในเส้นแรกนะคะ ที่เราพับจากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็บีบเพื่อให้แน่นกว่าเดิมนะคะ จากนั้นเราก็พลิกนะคะทุกคน พลิกมาเสร็จเราก็จะนำเส้นที่มีขนาดสั้นนะคะ สอดลงไปแบบให้ประสานกันแบบนี้เลยนะคะ โดยการใช้นิ้วบีบ ให้กระชับยิ่งขึ้นนะคะ สอดลงไปทั้ง4เส้นเลยนะคะ 4ด้านก็จะทำให้ เราล็อกเหรียญแน่นขึ้นกว่าเดิมนะคะ พอเราล็อกเสร็จแล้ว เราก็จะพลิกด้าน กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะขึ้นกลีบนะคะ โดยการพับ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับลงมา แล้วก็ใช้นิ้ว จับเอาไว้แล้วก็พลิกลงไปขวามือนะคะ ให้มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นก็พับปลายลง สอดลงไปด้านล่างนะคะ สอดลงไปตรงโคนของริบบิ้นที่ อยู่ สอดด้านขวามือนะคะ เพื่อให้ปลายริบบิ้นโผล่มาด้านในนะคะ ตรงกลาง ก็ ส่วนที่พับนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมตรงมุม เส้นที่2ก็เหมือนเดิมนะคะ พลิกไปให้อยู่ด้านบนเสร็จก็ ดึงริบบิ้นลงมาแล้วก็เฉียงไปขวา พับริบบิ้นปลายริบบิ้นลงสอดลงด้านล่างนะคะ บีบให้กระชับตรงมุม เส้นที่3ก็เหมือนเดิมนะคะ พับลงมาแล้วก็พับเฉียงไปด้านขวา ส่วนปลายก็พับลงสอดลงด้านล่างเลยค่ะ ดึงให้กระชับก็จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมตรงมุมพอดีเลย เป็นการล็อกมุมนะคะ ล็อกให้แน่นเพื่อ เราจะขึ้นกลีบนั่นเองค่ะ เส้นที่4นะคะ จะมีลักษณะ2เส้นทับกันนะคะ เราก็ดึงเส้นบนพับเอาไว้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นล่างนะคะ พับลงมา แล้วก็ พับเฉียง ซ้ายเฉียงขวาไป แล้วก็ พับส่วนปลายลงสอดลงด้าน ล่างนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นให้กระชับนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะสำหรับขั้นตอนการพับขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นริบบิ้นเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นกลีบ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นกลีบด้านในค่ะ โดยการพับเส้นที่อยู่ขวามือนะคะ พับขึ้นไปโดยลักษณะเฉียงนะคะ แล้วก็เอานิ้วชี้นะคะ ดันเอาไว้ แล้วก็ พับปลายลงมา สอดลงด้านล่างริบบิ้นที่เราพับนะคะ แล้วก็ดึง ส่วนปลายก็จะอยู่ด้านล่าง ดึงให้มาประมาณถึงนิ้วเรานะคะ นิ้วชี้ที่เราได้ ดันเอาไว้นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เพื่อทำกลีบนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุนไปทางซ้าย แล้วเราก็จับเหมือนเดิมนะคะ ริบบิ้นทางซ้ายมือขึ้น พับขึ้นเฉียงด้านบน เอานิ้วชี้ดันเอาไว้ แล้วพับส่วนปลายลงมานะคะ สอดลงใต้ริบบิ้น นี่เป็นเส้นที่2นะคะ ก็จะเป็นกลีบที่2ต่อไปกลีบที่3นะคะ ริบบิ้นก็จะมีลักษณะทับเอาไว้นะคะ เราบีบลงมา แล้วก็เราเอาเส้นที่อยู่ซ้ายมือนะคะ พับขึ้นไปเฉียง นิ้วชี้ดันเอาไว้ แล้วก็พับปลายลงมา สอดลงใต้ริบบิ้นนะคะ พับปลาย ลงมา สอดลงใต้ริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดึงมาให้ กลีบดันนิ้วชี้พอดีนะคะ เส้นที่4นะคะเป็นเส้นสุดท้ายและกลีบสุดท้ายของกลีบในนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราเอานิ้วชี้ดันเอาไว้ พับปลายลงมาสอดลงใต้กลีบนะคะ แล้วก็ดึงมาให้ได้ระยะนิ้วชี้ ที่เราดันเอาไว้ แล้วก็จัดกลีบนะคะให้ อยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าขนาดเท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ได้ลักษณะที่เราต้องการแล้วขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็จะมาขึ้นกลีบที่2นะคะ โดยการนำริบบิ้นเส้นบนนะคะ พับลงไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ พับข้างหน้าสอดใต้กลีบ ชั้นแรกนะคะ หรือว่าชั้นในนั่นเองค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างนะคะ เราก็ดึงมาค่ะ ริบบิ้นก็จะมีลักษณะปลายแหลมนะคะ จับกลีบให้กระชับพอดีนะคะ ต่อไปเป็นเส้นที่2นะคะ เส้นที่2เราก็จะหมุนไปด้านซ้าย จับเส้นบนนะคะ พลิกไปด้านหลัง แล้วก็พลิกลงนะคะ ด้านหน้า แล้วก็สอดใต้กลีบนะคะทุกคน ใครไม่ทันก็ ดูเส้นต่อไปนะคะ นี่เส้นที่2ค่ะ จับกลีบให้มีมุมแหลมปลายแหลมนะคะ เพื่อความสวยงาม ต่อไปเส้นที่3นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่3จะมี2เส้นนะคะ เส้นยาวกับเส้นสั้น เราพับเส้นสั้นหลบไปแล้วก็นำเส้นยาวนะคะ พับไปด้านหลัง พลิกไปด้านหลังแล้วก็พลิกกลับลงด้านหน้านะคะ สอดใต้กลีบนะคะ แล้วก็ดึง จัดมุมให้มีปลายแหลมลักษณะสวยงามเหมือนเดิมนะคะ บีบเล็กน้อย เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่4 เราก็เอาเส้นด้านบนนะคะ พับพลิกลงไปด้านหลัง แล้วก็พลิกมาข้างหน้าโดยการพลิกคว่ำนะคะ ก็สอดลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ จัดกลีบให้มีขนาดเท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงาม เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้ก็คือกลีบเสร็จเรียบร้อยแล้วพลิกด้านหลังนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บ มุมนะคะ หรือว่าเก็บ ประสานกันให้เก็บปลายส่วนปลายให้แน่น ทั้ง4เส้นนะคะ โดยการสอดลงไป กับฐานของ ดอกเหรียญของเรานั่นเองค่ะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ดึงให้กระชับให้แน่นพอดี พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตัดส่วนปลายออกนะคะ ตัดอย่าให้โดน ริบบิ้นกลีบนะคะ ตัดทั้ง4ด้านนะคะ เราก็จะได้เป็นเหรียญโปรยทาน ที่ แบบสวยงามนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆนะคะทุกคน